ต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทง ลูกค้าขาเฮียซันจัดโปรแต่งหนักๆรถเยอะๆ มาให้กับลูกค้าซันออโต้เซ็นเตอร์ทุกท่าน บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหากระบะ Mitsubishi ที่ซันออโต้เซ็นเตอร์มีให้คุณลูกค้าถึง 7 คัน 7 สีด้วยกันนะคะ โอ้โห ไปชมกันเลยค่ะ ลิสาพามาดู MITSUBISHI TRITON บอกเลยว่าที่ซันออโต้เซ็นเตอร์มีให้เลือกถึง 7 คัน 7 สีด้วยกันนะคะ มีให้เลือกหลากสี มีสีเทา สี silver แล้วก็สีขาว มีทั้งตัวเตี้ย แล้วก็ยกสูง แล้วก็ยังมีสี่ประตูด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับของแต่งแน่นๆ ล้อใหม่ ยางใหม่ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ และก็ยังถูกกว่าป้ายแดงถึง 200,000 บาท และยังมีโปรโมชั่นเพิ่มขับฟรีช่วยผ่อนเดือนละ 2,000 ยาวนานถึง 10 เดือนด้วยกันค่ะ MITSUBISHI TRITON ALLNEW M-Cab 2.5 GLX คันนี้เป็นรถปี 2019 ขายในราคา 479,000 บาท และเฮียซันมีส่วนลดเงินดาวน์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มูลค่า 30,000 บาท ขายในราคาเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียง 8,783 บาท เฮียซันช่วยผ่อนเดือนละ 2,000 เหลือผ่อนเพียง 6,783 บาทค่ะ รุ่นไหนก็น่าซื้อ อย่าลืมมาดูรถจริงที่ซันออโต้เซ็นเตอร์กันเยอะๆนะคะ